อันนี้เป็น กล้ามะฮอกกานีนะครับ ที่ เพาะไว้ในกระถางนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ดินนะครับ เก็บเมล็ดจากต้นมาแล้วก็ พอได้เป็นฝักนะครับ ก็ เอามาวางเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ จนตอนนี้ประมาณเกือบสามอาทิตย์นะครับ น้องก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมา เปลี่ยนดินให้น้องนะครับ โดยการแต้มกล้านะครับ ลงถุงดำเพื่อนำไปเพาะปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ จริงๆหน้านี้ก็ปลูกได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยน้ำแต่จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ รอหน้าฝนค่อยปลูก เพราะว่า ให้เทวดาเลี้ยงนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการแต้มกล้านะครับ ขั้นตอนแรกครับ พอเรากรอกถุงดำแล้วนะครับ นี่เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ รดน้ำลงไปก่อนนะครับ ให้ชุ่ม ถุงดำนี้ก็ ข้างในมีดินนะครับ แล้วก็มีกากมะพร้าว หลังจากที่ ได้เตรียมถุงนะครับรดน้ำแล้ว ต่อไปนี่ครับดูต้นกล้า ก็หยิบต้นกล้าออกมานะครับ ค่อนข้างดกนะครับ เพราะว่า น่าจะร้อยกว่าเมล็ดนะครับร้อยร้อยกว่าต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้ามะฮอกกานีนะครับนี่มีรากแล้วเราก็วิธีทำนะครับ เดี๋ยวจะแคบกล้องแคบให้ดูนะครับ เมื่อได้มาแบบนี้นะครับ เราก็ ใช้นิ้วใช้นิ้วหรือว่าใช้ เอ่อเป็นกิ่งไม้ก็ได้นะครับ จิ้ม ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำนิ้วเป็นเหมือนครีมนะครับ แล้วก็กดกดเขานะครับ นี่แค่นี้อยู่แล้วนะครับ ต้นแรก โหนี่มันเป็นต้นคู่เลยนะครับ นี้ก็ยังเกิดอยู่ครับเนี่ย กด นี่ครับ มะฮอกกานี เป็นไม้โตปานกลางนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก็เนื้อไม้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ทำเป็นไม้กระดาน เป็นเฟอร์นิเจอร์ ถือเป็นไม้เศรษฐกิจอีกไม้หนึ่งนะครับ เนื้อไม้ก็เอาไปใช้ทำเป็นกีตาร์ทำเป็นเปียโน ถ้าเราไม่ลง ไม่เอาลงถุง ดำนะครับ ก็ถ้าปล่อยไว้นานก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถุงไม่น่าจะพอนะครับ ต้องกรอกใหม่ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ วิธีแต้มกล้ามะฮอกกานีนะครับ